เอาละครับเรื่องสำหรับกรณีของดิไอคอนกรุ๊ปซึ่งมันเชื่อมโยงมาถึงฝ่ายการเมืองแล้วตอนนี้นะครับ เรียกได้ว่ามันมีความเข้มข้น มากเกินกว่าจะใช้คำว่าลามเลียครับ เพราะว่าถึงขณะนี้ต้องบอกว่านี่เป็นเรื่องของการทิ้งบอมเป็นการปาระเบิดเข้าใส่แล้วครับหวังผลในวงกว้างแล้วล่ะครับ ล่าสุดกรณีของโฆษกพรรคพลังประชารัฐครับพลตำรวจโทปิยะ ต๊ะวิชัยนะครับ ที่มีการออกมาเปิดรายชื่อนะครับรายชื่อย่อนะครับของบุคคลที่เกี่ยวข้องนะครับกับเรื่องของดิไอคอนกรุ๊ป เกี่ยวโยงกับในส่วนของซีกรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยครับนะฮะจนกระทั่งตอนนี้กลายเป็นเรื่องของเกม ไขปริศนาครับอักษรไขว้ใบ้คำไปเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก่อนที่จะไปลงในรายละเอียดก็ต้องย้ำอย่างนี้ครับ เริ่มตั้งแต่ตัวบุคคลของพลตำรวจโทปิยะ นี่ไม่ใช่ตำรวจแบบทั่วไปนะครับ ท่านเคยเป็นถึงผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 ครับคุมภาคเหนือทั้งภาคครับ เคยเป็นรองผู้บัญชาการนะครับตำรวจนครบาลเคยเป็นโฆษกตำรวจนครบาลครับ นะฮะ เคยเห็นนั่งโต๊ะแถลงข่าวร่วมกับทีมโฆษกของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหลายต่อหลายเรื่องหลายต่อหลายคดีครับ คนในระดับนี้นะครับ ผ่านตำแหน่งระดับนี้ผ่านบทบาทสำคัญอย่างนี้ย่อมไม่ธรรมดาครับ โดยตำแหน่งของท่านและโดยหน้าที่ของท่าน ถามว่ามีอะไรครับที่เป็นข้อมูลข่าวสารเป็นเรื่องราวเป็นเรื่องคดีความหรือในเรื่องที่อยู่ในสารบบของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านไม่ทราบบ้างครับ เพราะฉะนั้นการเปิดประเด็นนะครับที่เกี่ยวข้อง นะฮะสำหรับรายชื่อเริ่มจากชื่อย่อที่ว่านี้ครับ และสุดท้ายมันกลายเป็นเรื่องของเกมนะครับอักษรไขว้ใบ้คำอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ มันจึงส่งผลสะเทือนไปถึงพรรคเพื่อไทยและรัฐบาลอย่างหลีกเลี่ยงไม่พ้นครับ การออกมาเปิดประเด็นแต่ละคนแต่ละเรื่องครับเอากันตั้งแต่ กรณีของ นี่ฮะบอสกอไก่ ที่บอกว่าคนนี้ก็เคยเป็นผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทย ถัดมาก็ยังมีมอม้าครับนี่เข้าใจว่าน่าจะมีหลายคนครับ ไม่เพียงเท่านั้นครับยังมีอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นกอไก่ไม่ว่าจะเป็นทอทงไม่ว่าจะเป็นสอเสือไม่ว่าจะเป็นตอเต่าไม่ว่าจะเป็นออ่างครับ รวมไปจนกระทั่งถึงมีจ่าปรากฏเข้ามาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ นะฮะ นอกจากนี้ครับยังมีอีก3รายชื่อครับสอเสือก็ดีฮอนงฮูบก็ดีดอเด็กก็ดีพ่วงเข้ามาด้วยครับ มันตรงเป้าเข้าจุดโฟกัสหรือไม่ อยู่ที่เราสังเกตดูนะครับการออกโรงมา ปฏิเสธออกโรงมาตอบโต้แจกแจงของแกนนำของพรรคเพื่อไทยเมื่อวานนี้ก็เรียกได้ว่าเรียงหน้ากันออกมาสกัดกั้นเรื่องนี้อย่างเห็นได้ชัดเลยครับ ไล่เลียงกันตั้งแต่ตัวของนายกรัฐมนตรีครับคุณแพทองธารชินวัตรด้วยนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีคุณภูมิธรรมเวชยชัยครับรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นะฮะคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข คุณสรวงศ์เทียนทองครับนี่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา รวมไปจนกระทั่งถึงกรณีของคุณมณพรเจริญศรีครับ ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคนหลังนี่ท่านเคยเป็นหนึ่งในกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับสภาผู้แทนราษฎรในรัฐบาลชุดที่แล้วด้วยนะครับ ทั้งหมดก็ออกโรงมาปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับ เรื่องของพรรคเพื่อไทยที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และพยายามที่จะประสานเสียงนะครับบอกว่าเรื่องกรณีของดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ย มันมีเรื่องราวมันมีการมายื่นเรื่องร้องเรียน ตั้งแต่ในสมัยที่พรรคพลังประชารัฐเป็นแกนนำรัฐบาลก็คือสมัยของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานั่นแหละ แต่แทนที่จะเร่งดำเนินการเดินหน้าเคลียร์เรื่องนี้ให้จบครับกลับปล่อยเอาไว้สุดท้ายทำให้ประชาชนเกิดความเดือดร้อนครับ นะฮะพอมาถึงตอนนี้ก็พยายามที่จะโยนความผิดไปให้พรรคการเมืองอื่นครับ นะฮะ แล้วก็ตามสูตรครับก็มีการเรียกหาหลักฐานนะครับ พยานหลักฐานให้นำมาแสดงครับ อย่าไปเพียงแค่มาจากการมโนหรือเป็นการคาดเดาครับ อันนี้คือท่าทีที่แกนนำในส่วนของรัฐบาลและพรรคเพื่อไทยออกโรงมาอย่างต่อเนื่องเมื่อวาน แต่ประเด็นสำคัญ น่าจะอยู่ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ คือการออกโรงมาชี้แจงครับของแกนนำหลายต่อหลายคนแต่ว่ามันก็ยังมีประเด็นคำถามที่ยังเว้นช่องว่างช่องโหว่เอาไว้อยู่ครับ มีการออกมาพูดหรือแสดงตนเฉพาะบางรายชื่อ เฉพาะอักษรใบ้อักษรไขว้ใบ้คำบางคน แล้วที่เหลือล่ะครับ ที่เหลือนี่เป็นใคร ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับกรณีของดิไอคอนกรุ๊ปอย่างไร มีตำแหน่งแห่งหนอะไรอยู่ในรัฐบาลหรือในพรรคเพื่อไทย ตำแหน่งฝ่ายบริหารมีตำแหน่งในเชิงทางการเมืองหรือไม่ในฝ่ายบริหาร หรือมีตำแหน่ง ในกรรมาธิการ ในฝ่ายของนิติบัญญัติซึ่งต้องทำหน้าที่ในการตรวจสอบครับ หลังจากที่มีการร้องเรียนหรือเปล่า อันนี้มันเป็นประเด็นคำถามที่ยังไงเสียแกนนำในพรรคเพื่อไทยก็ควรจะต้องออกมาชี้แจงอธิบาย เพราะหาไม่แล้วครับถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ออกมาพูดแบบครึ่งๆกลางๆครับมันจะเข้ากับลักษณะที่บอกว่า หยิกเล็บเจ็บเนื้อครับ ยิ่งหยิกยิ่งเจ็บครับ เพราะมันเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องนะครับมันวนเวียนอยู่ตรงนี้ครับมันขยับออกไปไม่ได้ครับ นี่ยังไม่นับรวมนะครับสิ่งที่ทางพลตำรวจโทปิยะเนี่ยนะครับเรียกได้ว่ามีการทิ้งบอมสำคัญ บอกว่าให้ไปตรวจสอบดูสิ ใครเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในช่วงปี 2562 ซึ่งเป็นช่วงที่นักการเมืองสอเสือเนี่ยครับมีตำแหน่งเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีอยู่ด้วยครับ คราวนี้พอพูดถึงตำแหน่งในเชิงทางการเมืองของฝ่ายบริหารครับ นอกจากตำแหน่งรัฐมนตรีแล้ว มันยังมีตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งทางการเมืองอย่างเป็นทางการครับ ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งกรรมการผู้ช่วยก็ดี ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งที่ปรึกษาก็ดี ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งเลขานุการก็ดี หรือแม้แต่บางกระทรวงมีตำแหน่งโฆษกของกระทรวงพ่วงเข้าไปด้วยนะครับ คราวนี้ไปตรวจสอบเบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ดูในรายละเอียดครับมันมีรายชื่อบางรายชื่ออักษรย่อบางรายชื่อเนี่ยมันไปตรงกับอักษรไขว้ใบ้คำที่โฆษกพรรคพลังประชารัฐเนี่ยออกมาเปิดประเด็นพอดีครับ คราวนี้มันจะเกี่ยวเนื่องกันแค่ไหนอย่างไรเราไม่รู้ แต่มันเป็นเรื่องที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ย สมควรนะครับในการที่จะตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบย้อนหลังกลับไปถึงเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ก็ได้ครับ หรืออาจจะให้ทาง DSI นะครับทางเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการตรวจสอบย้อนหลังกลับไปนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจน เพื่อสามารถที่อธิบาย ชี้แจงข้อสงสัยของผู้คนในสังคมได้ครับมันจะก่อให้เกิดผลดีต่อพรรคเพื่อไทย ในฐานะที่กล้าในการที่จะเข้าไปตรวจสอบสำหรับบุคคลที่ถูกระบุชื่อหรือถูกระบุว่าเกี่ยวโยงกับพรรคเพื่อไทย นอกจากนี้ครับมันยังจะเป็นผลดีต่อบุคคลที่ถูกระบุชื่ออยู่ในอักษรไขว้ใบ้คำนะครับจะกลายเป็นผลบนทินค้นข้อกล่าวหาด้วยครับ คราวนี้ทำไมจึงมีการเน้นไปที่ปี 2562 ครับ สิ่งที่เป็นประเด็นอย่างหนึ่งสำหรับคอการเมืองโดยทั่วไปที่ติดตามครับคงจะจำก็ได้ครับ เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ สื่อบางสำนักบางค่ายมีการนำเสนอข่าวใหญ่ครับ นะพาดหัวเนี่ยนะครับโอ้โหครับเดือดอธิบดีคุกฉะฝ่ายการเมือง นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ครับเพราะว่าโดยปกติธรรมดาข้าราชการ โดยทั่วไปนะครับมักจะไม่ค่อยกล้าหือไม่ค่อยจะไปกล้าขัดใจอะไรครับข้าราชการฝ่ายการเมืองครับ แต่ครั้งนี้ไม่ยอมครับนะฮะนี่เป็นกระแสข่าวที่เกิดขึ้นในช่วงประมาณเดือนกรกฎาคมถึงเดือนสิงหาคมปี 2562 ครับ นะฮะซึ่งเป็นช่วงรัฐบาลที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการทำรัฐประหารด้วยครับ แต่กลายเป็นว่ามีข้าราชการประจำครับกล้าที่จะลุกขึ้นนะครับ คนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ พันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์ครับ ขณะนั้นเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ครับ นะฮะสวมบทหมูไม่กลัวน้ำร้อนครับเป็นที่เสียงดุใส่ข้าราชการการเมืองครับบอกว่ากำลังล้ำเส้น ไม่ให้เกียรติข้าราชการประจำ นะฮะเข้ามาแทรกแซงก้าวก่าย เรื่องของเรื่องมันมาจาก มีทีมงานของนักการเมืองที่เป็นระดับเสนาบดีของกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการอำนวยความยุติธรรมนี่แหละครับ ไปออกข่าวในเชิงลบไปวิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่าสงสัยจะมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับนะฮะในโครงการก่อสร้างเรือนจำของกรมราชทัณฑ์ครับ มีการล็อกสเปคเป็นอุปกรณ์เสริมความมั่นคงในเรือนจำ4แห่งของกรมราชทัณฑ์ครับ นะฮะ แล้วพฤติการตอนนั้นก็คือไปเดินสายออกสื่อแบบรายวันเลยนะครับ ขณะที่ตัวของอธิบดีกรมราชทัณฑ์พันตำรวจเอกณรัตน์นั้นบอกว่าทำไมไม่เปิดโอกาสให้ข้าราชการได้ชี้แจงได้แจกแจงก่อน มันเท่ากับเป็นการมองข้ามหัวไปนะครับ นี่คือสิ่งที่มันเชื่อมโยงไปถึงปี 2562 ครับว่าทำไมจึงไปเน้นที่ตรงนั้น เพราะว่าข้าราชการการเมืองตอนนั้น ฮึกเหิมอย่างยิ่งครับในการที่จะเข้าไปแทรกแซงไปครอบงำนะครับในส่วนของข้าราชการประจำจะมีนัยยะหรือต้องการอะไรไม่รู้ครับ เป็นเรื่องที่ทางรัฐบาลในขณะนั้นซึ่งก็แน่นอนที่สุดอาจจะรวมมาจนกระทั่งถึง ตัวบุคคลนะครับที่เป็นนักการเมืองในสังกัดนะครับของพรรคใหญ่ที่ต้องไปตรวจสอบเพื่อให้เกิดความกระจ่างนะครับ คราวนี้เรื่องเกี่ยวข้องกับการประเด็นเรื่องของการแทรกแซงก้าวก่ายข้าราชการประจำนะครับที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยครับกับตัวของรัฐมนตรีก็ได้ครับ ตัวรัฐมนตรีอาจจะไม่ทราบนะฮะอาจจะไม่รับรู้เรื่องนี้ครับ แต่อย่างไรเสียนะครับ สำหรับตำแหน่งสำคัญทางการเมือง 3-4 ตำแหน่งอย่างที่ว่าไว้ในแต่ละกระทรวง คนที่ลงนามแต่งตั้งก็คือรัฐมนตรีครับ นะฮะแล้วโดยทั่วไปก็จะมาจากโควต้าส่วนตัวบ้าง ผสมผสานกับโควต้าของพรรคที่ส่งมาบ้างครับนะฮะนี่ยังไม่นับตำแหน่งที่เขาเรียกว่าตำแหน่งโหลครับนะฮะตำแหน่งที่เอาไว้เขียนในนามบัตรแจกจ่ายครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งคณะทำงานบ้างตำแหน่งคณะที่ปรึกษาบ้างมันเกลอไปหมดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ากลับไปตรวจสอบย้อนหลังครับอาจจะได้เห็นอะไรดีๆที่มันซุกซ่อนซ่อนเร้นอยู่ก็มีความเป็นไปได้ครับ อาทิเช่น อาจจะมีบางคนเนี่ยเป็นเพียงแค่พลขับ แต่มีบทบาท มีความสำคัญขณะที่ข้าราชการประจำหรือบุคคลที่เกี่ยวข้องต่างๆครับสำหรับเรื่องของดิไอคอนกรุ๊ปยังต้องเกรงอกเกรงใจหรือเปล่า หรือบางคนนะครับ ท่านไปเป็น รัฐมนตรีในครม.เนี่ยตำแหน่งอะไรก็ตามทีก็มักจะติดสอยห้อยตามไปตลอดครับ ถ้าไม่เป็นผู้ช่วยก็ไปเป็น เลขานุการถ้าไม่เป็นเลขานุการก็เป็นที่ปรึกษาครับ มันก็อาจจะนำไปสู่สิ่งที่จะต้องมีการชี้แจงแจกแจงเช่นเดียวกันครับว่ามีส่วนอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2562 หรือไม่นะครับ นะฮะไม่ได้กล่าวหาท่านนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่าตัวของอธิบดี ขออภัยตัวของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะฮะท่านออกมาเปิดช่องน่าสนใจครับ
ครับ
บอกว่า น่าจะมีการเชื้อเชิญโฆษก พรรคพลังประชารัฐมาให้ปากคำมาชี้แจงต่อทาง DSI หรือถ้าจะให้ไวไปกว่านั้นครับก็ให้ DSI เนี่ยส่งคนไปสอบปากคำท่านหรือไปขอข้อมูลจากท่านเพิ่มเติมก็ได้ครับ มันเป็นสัญญาณที่ถ้าทำจริงนะครับจะมีเสียงสนับสนุนอย่างยิ่งเพราะว่าผู้คนโดยทั่วไปก็อยากให้เกิดความกระจ่างเกิดขึ้นเพราะมันปฏิเสธไม่ได้หรอกครับว่าจริงๆแล้ว การปฏิบัติการทิ้งบอมใส่พรรคเพื่อไทยของพันตำรวจโทปิยะและพรรคพลังประชารัฐนั้นมันเป็นเรื่องของการเอาคืนถูกมองว่าเป็นเรื่องของการเอาคืนอยู่แล้วล่ะ
ครับ
หลังจากที่ถูกทางพรรคเพื่อไทยโดย คุณพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์เนี่ยฮะก็สวมบทของการเป็นนักร้องเรียนคนใหม่ของพรรค เพื่อไทยไปเรียบร้อยแล้วครับไปเดินสายร้องเรียนเปิดศึกนิติสงครามกับทางพรรคพลังประชารัฐอย่างไม่จบไม่สิ้นครับ คราวนี้ไหนๆก็จะเปิดศึกกันแล้วครับไหนๆก็จะต้องเอาให้ พังกันไปข้างหนึ่งครับ ก็ทำอะไรที่มันก่อให้เกิดประโยชน์หรือว่าเป็นผลในเชิงบวกที่จะรับชื่นชมจ่อผู้คนในสังคมหน่อยก็ดีครับนอกจากการเปิดศึกน้ำลาย
ครับ
เอากันเฉพาะเรื่องของการกระชากหน้ากากเทวดานักการเมืองหรือว่าตัวแทนของนักการเมืองในดิไอคอนกรุ๊ปเนี่ยน่าจะเริ่มต้นตรงนี้เหมาะสมที่สุดครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าอย่าให้อยู่ในสภาพ ที่เรียกว่ามวยล้มต้มคนดูเพราะ มันอาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องของไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่ก็เป็นไปได้ครับ สิ่งที่เห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นอย่าลืมสโลแกนของมุมการเมืองครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับพี่ประจักษ์ครับ
ขอบคุณครับ